บุญหัวของผมแท้ๆได้พบกับเมสซี่ตัวเป็นๆควิชาคาวาสเคเลียนะครับปีกจอมพลิ้วของนาโปลีได้ออกมาเผยความรู้สึกนะครับว่าการได้พบกับเลโอเนลเมสซี่ในงานประกาศรางวัลบัลลังก์ดอร์ครั้งที่ผ่านมานั้น บอกเลยว่าผมจะเอาไปโม้ยันชั่วลูกชั่วหลานเลย ก็สำหรับงานประกาศรางวัลบัลลังก์ดอร์ปีที่ผ่านมาเนี่ยควิชาคาวาสเคเลียเนี่ยก็ได้มีชื่อติดหนึ่งในสามสิบแข้งที่จะได้เข้ารับรางวัลบัลลังก์ดอร์กับเขาด้วยนะโดยปีกจอมพลิ้วแห่งจอร์เจียคนนี้มีคะแนนอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด นั่นเอง แต่บอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้มีจุดมุ่งหมายหรือว่าคาดหวังในการที่จะไปรับรางวัลอะไรเลยนะครับในงานประกาศรางวัลบัลลังก์ดอร์ควิชานั้นบอกว่าเขาแค่อยากไปร่วมงานเฉยๆแค่นั้นเองครับอยากไปเจอแข้งซุปตาร์มากมายในเวทีนี้เท่านั้นเอง และโดยเฉพาะการได้มาเจอหน้ากับเลโอเนลเมสซี่นั้นถือว่าคุ้มค่าตั๋วแล้วนะโดยควิชาได้บอกนะครับว่าการได้มาพบกับเลโอเนลเมสซี่ตัวเป็นๆเนี่ยคือหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชีวิตของผมแล้วฮะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะเอาไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยคงจะหาคนเชื่อได้ยากว่าเราได้มาอยู่งานเดียวกับเลโอเนลเมสซี่และบอกเลยครับว่าภาพในหัวของผมที่มีต่อเลโอเนลเมสซี่นั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับเพื่อได้พบกับตัวเขาเป็นๆมันยากมากๆเลยที่จะหาผู้เล่นที่จะมีคุณสมบัติครบเครื่องอย่างเขาในโลกฟุตบอลในเวลานี้ฮะแล้วนี่เราอยู่ในงานประกาศรางวัลเดียวกันกับเขาเนี่ยนะแล้วที่มันยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับเมสซี่เป็นฝ่ายเห็นผมก่อน และเดินเข้ามาหาผมด้วย วินาทีนั้นเนี่ยควิชาบอกว่าโอ้พระเจ้าเมสซี่รู้จักกูเฮ้ยซึ่งควิชาได้บอกนะครับว่าผมจำอะไรไม่ได้เลยนะครับสติเลอะเลือนไปหมดเลยเบลอไปหมดเลยนะจะจำได้ว่าเมสซี่เนี่ยมาขอจับมือ ซึ่งตัวเขานั้นก็รีบดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเขย่ามือเมสซี่กลับไปนะ ก่อนที่จะมีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ และแกก็ผละตัวกลับไปนั่งที่เดิมของแกครับพวกคุณลองคิดดูนะครับว่านักเตะระดับเลโอเนลเมสซี่เดินเข้ามาหาคุณมาทักทายคุณ มาจับมือคุณมันบ้าไปแล้วฮะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเมสซี่นั้นเป็นนักเตะที่โคตรจะมหัศจรรย์ผมทั้งนับถือพี่แกและซาบซึ้งพี่แกเป็นอย่างมากเลยฮะ ก็ต้องบอกว่าดีใจกับควิชาด้วยนะครับที่ได้เจอกับไอดอลของเขา ก็ต้องทำใจแล้วนะฮะว่าเกิดช้าไปหน่อยคงไม่ได้มีโอกาสได้ดวลกับเมสซี่ในสนามหญ้าแล้วมั้งครับอ้าวเว้นแต่ว่านาโปลีเนี่ยจะไปขอเตะอุ่นเครื่องกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับก็อาจจะได้กระทบไหล่ได้มีการดวลเพลงแข่งกับเมสซี่ก็เป็นได้นะฮะ